มันร้อนจังเลย นี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะชวนมากินเพื่อเขาเรียกว่าดูแลภูมิต้านทานดูแลร่างกายเนาะอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นผักในตู้เย็นนะคะมันจะมีผักปัง แล้วก็ ผักตำลึง ถั่วฝักยาวคือประเด็นก็คือมีผักอะไรก็เอามาต้มนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะน้ำพริกเนี่ยมีหอมมีกระเทียมแล้วก็มีพริกแห้งเอามาคั่วให้หอมหรือใครจะเอาไปอบก็ได้ค่ะ ทำแบบง่ายๆเลยนะนี่จะสอนทำแบบง่ายๆน้ำพริกบางวันเนี่ยทำน้ำพริกแบบเร่งด่วนเนาะคือเพื่อจะได้กินกับผัก อ่าอันนี้มะเขือเทศคือกินให้ได้สารอาหารก็คือใช้มะเขือเทศไปห้าลูกนะคะถ้าใครกินได้เยอะกว่านี้จะดีมากแล้วก็นำทั้งหมดเนี่ยไปปั่นพอพอปั่นเสร็จนะแล้วก็เอามาใส่ในกระทะนะคะ นี่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาทั้งหมดเนี่ยมาเขาเรียกว่ามาเคี่ยวให้มันงวดเนาะ โดยที่มะเขือเทศเนี่ย เวลากินเน้นกินแบบว่าที่เขาสุกเพื่อโดนความร้อนแล้วจะได้ไลโคปีนแบบนี้นะคะซึ่งมะเขือเทศเนี่ยเนี้ได้มาจากเพจ บ้านนกฮูกปลูกอินทรีย์นะเป็นมะเขือเทศออร์แกนิกนะคะ ก็ถ้ากินได้ทุกวันจะมีประโยชน์กับทุกๆคนมากเลยนะมะเขือเทศเพราะว่าเขามีสารต้านมะเร็งนะคะ ส่วนวิธีการปรุงก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็ผัดๆให้มันงวดๆแล้วก็ปรุงรส อ่าอันนี้พริกก็อย่าไปใส่เยอะนะเพื่อนๆใส่เยอะมันจะเผ็ดเนาะเนี่ยใส่พริกแค่พอเป็นพิธีนะคะแล้วก็เอาพริกแห้งเนี่ยมาใส่คั่วมันจะได้หอม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะรสชาติก็เค็มมาจากเกลือธรรมชาติใครมีเกลือดำก็เกลือดำชมพูก็ชมพูหรือจะดอกเกลือ ได้หมดขอเพียงแค่มาจากธรรมชาติเดิมอันนี้น้ำมะขามเปียกนะคะ เป็นการเปรี้ยวที่ทำให้ช่วยระบบลำไส้นะช่วยเรื่องการขับถ่าย ทำให้ขับถ่ายสะดวกส่วนอันนี้เป็นไซรัปอินทผลัมเป็นน้ำตาลที่ทำมาจาก ไซอินทผลัมอะเนาะแทนน้ำตาลซึ่งถ้าใครไม่มีไซรัปจะใช้น้ำตาลโตนดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อันนี้ผงรสผงเห็ดออร์แกนิกนะคะเป็นผงออก อ่าเป็นออร์แกนิกเนาะมันจะเป็นสไตล์อูมามิกินแล้วมันก็นึกถึงเห็ดมันอร่อยอ่ะผงมันก็อร่อยนะส่วนอันนี้เป็นผงรสหอมร้อนก็จะเป็นแนวที่มีสมุนไพรต้านมะเร็งอะนะคะเนก็เลยเอามาปรุงให้เพื่อได้กินสารต้านอนุมูลอิสระ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟพร้อมกับผักที่เราเตรียมไว้นะ ร้อน <laughs> วันนี้จะชวนทุกคนมากินข้าวน้ำพริกผักกันนะคะเพื่อนๆ การถนอมอาหารที่ดีที่สุดคือการใส่ตู้เย็นเนาะ แต่ถ้านานๆไปเนี่ยมันเริ่มไม่ดีเราก็ การทำผักต้มเนี่ยนะคะ ข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราได้ผัก แบบไม่ค่อยปลอดสาร สมมติเราไม่มั่นใจเราก็ล้างครั้งหนึ่งแล้วเราก็เอามาต้มเนาะ แล้วเราก็มาล้างน้ำเย็นอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้ผักที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ ประเด็นหนึ่งแล้ว แล้วก็การกินผักต้มเนี่ยมันช่วยทำให้เราสบายเนื้อสบายตัวด้วยนะ แล้วการมีน้ำพริกที่ปลอดภัยก็ดี ซึ่งน้ำพริกอันนี้นะคะ เป็นน้ำพริกมะขาม แล้วก็ใส่ มะเขือเทศ เดี๋ยวลองไปชิมกันนะเพื่อนๆ ทำไมมันร้อนจังเลย จิ้มละ อืม อืม น้ำพริกอร่อยนะคะ ทำง่ายด้วย ถ้าไม่อยากให้เขาออกรสขมก็อย่าทำไหม้นะคะ อืม อืม เป็นมะละกอ มะละกอเอามาต้ม นี่เป็นผักตำลึงค่ะ น้ำพริกก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ในหนังสือครัวไร้ผงชูรสอะ มีสูตรทำน้ำพริกเยอะมากเลยค่ะ แต่แบบนี้ก็จะเป็นแบบทำง่ายๆ อืม อันนี้เป็นผักปลัง ถ้าเพื่อนๆมีผักตัวไหนก็ เอามาต้มแล้วก็เอามากินได้นะ แทนการกินข้าวได้เลยนะคะ พอกินผักน้ำพริกอย่างเงี้ย เราก็จะอิ่มเนาะ ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ค่ะ ผักปังมันจะลื่นๆ ยืดๆนิดนึง แล้วเวลาเรา ฟัน เดี๋ยว แข็ง เวลาเราไม่มีฟัน เราก็ทำผักให้มันนุ่มๆนะ อืม บางทีนี้ก็กินข้าวกับผักจิ้มน้ำพริกแบบนี้อร่อยดีนะคะ เนี่ย น้ำพริกเขาอร่อยนะเนี่ย ตำลึงซื้อมาสิบบาท เยอะมาก ยัง ยังใช้ไม่หมดเลยค่ะ พริกมะขาม อืม อร่อยมากเลยอะ เวลาเราต้มผักนะคะ ต้มให้ให้เขานุ่มๆนิดนึง จะได้เคี้ยวสบาย อันนี้เนี่ยใส่พริกเยอะจะเผ็ดหน่อยนะคะ จริงๆใส่พริกพอสวยงามก็พอค่ะ ไม่ต้องเน้นเผ็ดนะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็เอามา คลุกข้าว คลุกกินกับผัก อืม อร่อยไปอีกแบบนึง ก็มีผักอยู่เท่านี้แหละ เป็นมะละกอนะเนี่ย มะละกอที่มัน ทิ้งไว้นานต้มกิน ผักปังเนี่ยเขาจะยืดยืดเพื่อนๆ ยืดยืดกินแล้วดีนะคะ อืม อืม จำข้าว มะเขือเทศ สำหรับใครนะคะที่อยากมีไอเดียในการทำอาหารเนาะที่เป็นอาหารปลอดภัยในมีหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะคะ เป็นไกด์ไลน์ให้เพื่อนๆนะ หมายถึงว่าเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าหลักการก็คือการปรุงเนี่ยใช้วัตถุจากธรรมชาติ ไม่มีสารปรุงแต่ง ถ้าเกิดเรากินจากธรรมชาติเดิมนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยไม่ต้องมามีภาระในการกำจัดพิษ ภูมิต้านทานของเราก็จะไม่บกพร่องด้วยค่ะ ระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยถ้าเรากินอาหารธรรมชาติเดิมนะคะ ภูมิต้านทานของเราก็จะสมดุลแล้วก็แข็งแรง แต่ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มีพิษอยู่เป็นประจำ กินอาหารที่มีสารเคมีบ่อยๆนะคะ รวมถึงมีพฤติกรรมที่ไม่ดีแบบเนี้ย ภูมิต้านทานของเราก็จะค่อยๆลดลงลดลงค่ะ และเมื่อภูมิต้านทานลดลงเนี่ยเราก็จะเจ็บป่วยได้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่ดูแลด้านอาหารดีมากแล้วนะคะ แล้วระบบภูมิต้านทานยัง ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจนี้จะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ยัวเบต้ากูแคนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมเกราะป้องกันให้กับร่างกายของเรา ช่วยทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ที่ดีนะคะ ทำให้เราไม่ป่วยง่าย ไม่เหนื่อย แล้วก็ไม่เพลีย เพราะว่าร่างกายเรามีสารอาหารสำหรับเม็ดเลือดขาว สำหรับภูมิต้านทานของเรานั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ มีชีวิตที่มีชีวาหมอที่ดีที่สุด คือตัวเราเองค่ะ